สวัสดีครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2565 ครับ ทุกท่านครับ ก้าวเข้าสู่ช่วงปลายเดือนเมษายนแล้วนะครับ ผมจะขอสรุปนะครับ ความคืบหน้าของแต่ละมาตรการนะครับในประเทศไทยมาให้ทุกท่านได้รับทราบสถานะล่าสุดนะครับของแต่ละเรื่องกันนะครับ มาเริ่มกันทีละกลุ่มเลยนะครับ กลุ่มแรกนะครับคงต้องขอพูดถึงกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนเลยนะครับ โดยภาพรวมนะครับทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ จะขอแจ้งก่อนว่า เดือนหน้าพฤษภาคม วันที่ 1 พฤษภาเงินยังเข้าบัตรตามปกตินะครับ ทั้งวงเงินต้นเดือน 300 200 ความต่างก็คือว่าเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เคยบวก 200 นะครับ 3 เดือนกุมภามีนาเมษาก็หมดไปแล้ว ก็คือเดือนเมษานี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เงินเพิ่มกำลังซื้อบวกเพิ่ม 200 จะหมดไป แปลว่าเดือนพฤษภาไม่มีเงินเพิ่มกำลังซื้อก็จะเหลือแค่ 300 200 ต้นเดือนนะครับ นี่คือวงเงินตามปกติ ท่านั้นยังไม่พอครับคำว่าตามปกตินั้นก็คือทุกๆวงเงินเช่น ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับที่อยู่ในบัตรสวัสดิการก็ จากเดิม 45 บาทต่อ 3 เดือนก็เพิ่มไปแล้วเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เดือนเมษา ถ้าเดือนเมษาท่านใช้ไปแล้ว ก็แปลว่าพฤษภาท่านก็จะไม่ได้ใช้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ เพราะว่ามันใช้ได้3 เดือน 1 ครั้งอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าใช้เมษาก็เมษาพฤษภามิถุนา3 เดือนนี้ได้ใช้ครั้งเดียว ใช้เมษาไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ แต่เมษายังไม่ได้ใช้ มาใช้พฤษภาก็ได้ ก็คือ 100 บาทนะครับ เป็นส่วนลดค่าแก๊ส ปัญหาก็คือว่าร้านค้านั้นอาจจะไม่ได้มีเยอะ เพราะว่าจะต้องเป็นร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น นะครับ ใครมีร้านสามารถใช้สิทธิ์ได้ก็ดีไป ใครไม่มีก็เสียโอกาสไปเท่านั้นเองนะครับ วงเงินต้นเดือนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอก็ยังตามปกติ คือวงเงินค่าเดินทาง ค่ารถทัวร์ต่างจังหวัด ค่ารถไฟต่างจังหวัดนะครับ แยกวงเงินกันอย่างละ 500 เหมือนเดิมทุกเดือน นะครับ รถทัวร์ 500 รถไฟ 500 ต่างจังหวัดนะครับ แยกกันนะครับ ไม่ได้มารวมกันด้วย เท่านั้นยังไม่พอใครที่ ตอนสมัครบัตรแจ้งที่อยู่ว่าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับ บัตรท่านยังนั่งรถเมล์และรถไฟฟ้าได้อีก 500 บาท นะครับ เป็นก้อนที่ 3 แปลว่าถ้าใครอยู่ในกรุงเทพปริมณฑล จะมีวงเงิน 500 บาทสำหรับเดินทางตั้ง 3 ก้อน ก้อนแรกรถไฟต่างจังหวัด ก้อนที่ 2 รถทัวร์ต่างจังหวัด ก้อนที่ 3 รถเมล์บวกรถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลด้วยนะครับ ก็ยังได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับทุกวันที่ 18 นะครับก็คือ 18 พฤษภาก็ยังมีเงินค่าน้ำค่าไฟเข้าตามปกติ ซึ่งคำว่าค่าน้ำค่าไฟเข้านั้นนะครับมันมีเงื่อนไขอีกมากมายนะครับคือท่านจะต้องเป็นผู้ที่ไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาด้วยในประการแรกไม่ลงไม่ได้ 2. ลงแล้วเดือนนั้นๆท่านต้องมีค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน315 บาทด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับท่านต้องสำรองจ่ายตามปกติไปก่อนในเดือนนั้นๆด้วย และเมื่อท่านสำรองจ่ายไปแล้วนะครับท่านจะได้เงินตามจำนวนที่จ่ายจริงไม่เกิน315 บาทนั้น เข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงิน e-money คือเป็นเงินสดกดได้สะสมได้ไม่ต้องใช้ภายในเดือนก็ได้ตามจำนวนค่าไฟที่จ่ายจริงไม่เกิน315 บาท ส่วนค่าน้ำ แม้ค่าน้ำจะไม่เกิน315 บาทแต่จะได้แค่100 บาทแรก นะครับก็จะได้เข้ามานะครับ100 บาทสำหรับค่าน้ำที่ไม่เกิน315 บาท ก็จะบวกเข้าไปนะครับเติมเงินเข้ามาในบัตรสวัสดิการทุกวันที่18ของทุกเดือนซึ่งก็หมายถึง18 พฤษภาก็ยังเข้าตามปกติด้วย นะครับ นี่คือทุกวันที่18อยู่แล้วทีนี้ทุกวันที่22เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการจะมีเงินส่วนต่าง เบี้ยยังชีพผู้พิการนั้นได้ตามปกติจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าบัญชีอันนั้นตามปกติอยู่แล้วนะครับ800 บาทแต่ถ้าผู้พิการท่านใดมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะมีเงิน e-money เข้าทุกวันที่22ของทุกเดือนอีก200 บาท เข้าบัตรสวัสดิการยังเข้าตามปกติในเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ไม่ใช่แค่พฤษภาครับพฤษภามิถุนากรกฎาอย่างน้อยถึงเดือนสิงหาด้วยซ้ำไปที่ยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆใครที่มีบัตรสวัสดิการก็ยังใช้ไปได้เรื่อยๆ แล้วใช้ไปจนถึงเมื่อไหร่ครับจนกว่าเมื่อใดก็ตามที่ภาครัฐจะมีการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 รอบใหม่ขึ้น เมื่อนั้นคนเก่าก็ต้องไปลงด้วยคนใหม่ก็ต้องไปลงด้วยเมื่อลงแล้วมีการตัดสินว่าใครได้บัตรรอบใหม่บ้างก็จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดเมื่อนั้นบัตรใบเก่าก็จะใช้ไม่ได้ นะครับวันที่เปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแล้วนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับบัตรรอบใหม่แล้วเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการของรัฐแห่งรัฐของท่านก็จะกลายเป็นบัตรที่ใช้ไม่ได้อีกต่อไป นะครับก็เก็บไว้ไม่ได้เรียกคืนนะครับเบื้องต้นคือไม่เรียกคืนเป็นเหมือนสมบัติทรัพย์สินส่วนตัวคล้ายๆใบขับขี่ที่หมดอายุแล้วอะไรทำนองนั้นหรือบัตรประชาชนอะไรทำนองนั้นนะครับ นี่คือสำหรับกลุ่มของบัตรสวัสดิการพื้นฐานของทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการ นะครับฉะนั้นถ้าถามว่าเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 เมื่อไหร่ คร่าวๆประมาณเดือนสิงหาคม ที่มีการ ประกาศล่าสุด เว้นแต่ว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอันนี้ยังไม่ทราบแต่ล่าสุดคือแจ้งไว้ว่า คร่าวๆประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ คุณสมบัติของคนที่จะสามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 ได้นั้นมี 8 ข้อผมแจ้งก่อนหน้านี้มาตลอด ที่สำคัญก็คือต้องอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสัญชาติไทยไม่ใช่บุคคลต้องห้ามคือไม่ใช่นักบวชไม่ใช่ผู้ต้องขังไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ นะครับและจะต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีซึ่งอาจจะดูปีที่แล้วคือปี 64 นะครับซึ่งรายได้นั้นดู 2 อย่าง 1 รายได้เจ้าตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี 2 รายได้เฉลี่ยทั้งครอบครัวคือเอารายได้ของทุกคนในครอบครัวมาบวกกันหารจำนวนคนต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วย แต่คู่สมรสนะครับแต่ครอบครัวนั้นดูแค่คู่สมรสแล้วก็บุตร ที่อายุไม่เกิน 18 เท่านั้น นะครับแปลว่าใครก็ตามที่อยู่ในบ้านเดียวกันแล้วไม่ใช่คู่สมรส และไม่ใช่ลูกที่อายุต่ำกว่า 18 ไม่นับรวม แม้ว่าจะเป็นญาติฝ่ายใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับลุงป้าน้าอานะครับพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหลานเขยเหลนสะใภ้ไม่รวมเลยแม้ข้อเท็จจริงท่านจะอยู่กับใครก็ตาม เพราะนับความเป็นครอบครัวแค่คู่สมรสแล้วก็ลูกที่อายุไม่เกิน 18 ถึงจะเอารายได้มาบวกกันหารจำนวนคนแล้วต้องไม่เกิน 100,000 บาท นะครับนี่คือหลักเกณฑ์ด้านรายได้เงินฝากณเวลาใดเวลาหนึ่งก็ต้องไม่เกิน 100,000 ซึ่งอาจจะเป็นสิ้นปีที่แล้วนะครับทุกบัญชีรวมกันรวมสลากด้วย นะครับสลากออมสินสลากธกส.นะครับเป็นต้นนะครับ ก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วยแต่อันนี้ไม่ได้รวมทั้งปีอันนี้นับเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นสิ้นปีที่แล้วคือสิ้นปี 64นะครับ ซึ่งอันนี้ดูทั้งเจ้าตัวนะครับเงินฝากไม่เกิน 100,000 และดูทั้งครอบครัวเฉลี่ยด้วยก็คือเอาเงินฝากของทุกคนในครอบครัวบวกกันหารจำนวนคนก็ต้องไม่เกิน 100,000 บาทด้วย ซึ่งครอบครัวก็บอกไปแล้วว่านับแค่คู่สมรสและลูกอายุไม่เกิน 18 เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องของเงินกู้นะครับกู้ซื้อบ้านกู้ได้ห้ามเกิน 1.5 ล้านกู้ซื้อรถกู้ได้ห้ามเกิน1 ล้านถามว่าจะดูไปทำไม เพราะคนที่กู้ซื้อบ้านเกิน 1.5 ล้านกู้ซื้อรถเกิน1 ล้านแปลว่ามีเครดิตรายได้ที่น่าจะเกินเกณฑ์ที่กำหนดนะครับเพราะว่าคนที่เขาจะปล่อยกู้เขาต้องดูรายได้ของเราฉะนั้นก็เอาเรื่องของเงินกู้มาดูประกอบว่าท่านมีเครดิตแค่ไหนก็แปลว่าท่านมีรายได้เกินเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่เท่านั้นเองนะครับต่อไปก็คือเรื่องของบัตรเครดิตคือห้ามมีบัตรเครดิตมีบัตรอย่างอื่นได้ครับบัตร ATM บัตรกดเงินสดบัตร ADM มีได้หมดเลยห้ามมีบัตรเครดิตถามว่าเอามาตัดสินอะไร ส่วนใหญ่แล้วคนที่มีบัตรเครดิตรายได้จะเกิน 100,000 บาทต่อปีฉะนั้นก็เป็นตัวช่วยตรวจสอบว่าใครมีบัตรเครดิตก็แปลว่ารายได้เกิน 100,000 อยู่แล้วก็แปลว่าก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ด้านรายได้นั่นเองนะครับต่อไปเรื่องที่ดินเพื่อการเกษตรห้ามเกิน10ไร่ไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน1ไร่ใครมีครอบครัวคูณ2เข้าไปครับที่ดินเกษตรห้ามเกิน20ไร่ที่ดินไม่ใช่เกษตรห้ามเกิน1ไร่ นี่คือหลักเกณฑ์คร่าวๆนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับ อันนี้คือพื้นฐานของทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการนะครับแล้วก็คนที่กำลังรอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับทีนี้ เรื่องที่กำลังจะมาถึงในอีก2วันมานี้จะ มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของผู้มีบัตรสวัสดิการที่อายุเกิน60ปีบริบูรณ์ขึ้นไป กลุ่มนี้ย้อนกลับไปเมื่อ2ปีก่อนนะครับคนมีบัตรสวัสดิการที่เป็นผู้สูงอายุจะได้เงินตัวหนึ่งครับเรียกว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ จ่ายตามเรทครับเรทบัตรต้นเดือน300ได้เดือนละ100บาท เรทบัตรต้นเดือน200ได้เดือนละ50บาท เติมเข้าบัตรสมัยก่อนนะครับปี63เติมเข้าบัตรเป็นประจำทุกเดือนนะครับเดือนละ50แล้วก็100ซึ่งเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้สะสมได้คำว่าเงิน e-money ที่ผมพูดมานั้นแปลว่าต้องเอาเงินเอาบัตรสวัสดิการไปใส่ตู้ ATM กรุงไทยกดรหัสแล้วกดออกมาเป็นเงินสดได้แต่ไม่ต้องรีบกดก็ได้เมื่อใดก็ตามที่เป็นกดเงินสดได้แปลว่าสะสมได้ไม่ต้องใช้ภายในเดือนก็ได้ ซึ่งเงิน e-money นี้ก็เป็นแบบเดียวกันกับเงินค่าน้ำค่าไฟทุกวันที่18เงินส่วนต่างผู้พิการทุกวันที่22ก็เป็นเงิน e-money เช่นเดียวกันคือเป็นเงินสดกดได้สะสมได้นะครับจริงๆใช้ซื้อของก็ได้ถ้าร้านค้ารู้วิธีที่จะนำเงิน e-money มาชำระค่าสินค้าบริการแต่หลักๆคือกดเงินสดได้นั่นเองนะครับ ผมก็เคยแจ้งไว้แล้วว่าเงินส่วนนี้นะครับเคยหยุดจ่ายไปในช่วงปี 63 ช่วงหนึ่ง นะครับแล้วกลับมาจ่ายในปี 64 จ่ายเป็นก้อนย้อนหลัง จากเดิมที่เคยได้ทุกเดือนเดือนละ50หรือ100กลายมาเป็นช่วงปี 64 จ่ายเป็นก้อนตกเบิกย้อนหลัง และปี 65 ก็เงียบหายไปและท้ายที่สุดก็กลับมาแล้วครับล่าสุดรัฐบาลจะกลับมาจ่ายเงินก้อนนี้ซึ่งปี 65 ก็ล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วจึงมีการกลับมาจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเพิ่มเข้าไปสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในอัตราเดือนละ50และ100บาทเหมือนเดิม โดยจะมีการจ่ายรอบแรก เป็นการตกเบิก5เดือนคือนับตั้งแต่ตุลา64ถึงกุมภา65รวม5เดือน หมายความว่าใครที่ได้เรท100บาทก็100คูณ5คือ500ใครที่ได้เรท50บาทก็50บาทคูณ5คือ250นะครับจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดแรกก็คืออีก2วันนี้เองนะครับวันมะรืนนี้แล้วคือวันที่23เมษายนวันเสาร์ เงินจะเข้าบัตรสวัสดิการเฉพาะผู้สูงอายุอายุเกิน60ปีบริบูรณ์ที่มีบัตรสวัสดิการได้100บาทคูณ5หรือ50บาทคูณ5แล้วแต่เรทบัตรของใครจะเป็นตามไหนนะครับฉะนั้น23 เมษายนนี้มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ23 เมษายนนี้อย่าลืมนะครับวันเสาร์ ทีนี้เงินก้อนนี้ก็จะกลับมาจ่ายอีกเรื่อยๆแล้วครับเป็นประจำทุกเดือนคือหลังจากนี้ไปนะครับหลังจาก23 เมษายนไปต่อไปนี้พฤษภามิถุนากรกฎาเป็นต้นไปทุกวันที่15ของทุกเดือนจะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในอัตรา50 บาทแล้วก็100 บาท เป็นประจำทุกเดือนหลังจากนี้ไปแล้วคือ15พฤษภา15มิถุนา15กรกฎาคม15สิงหาแล้วก็15กันยาจ่ายไปจนถึงเดือนกันยาทุกวันที่15นับตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปนะครับก็คือ50บาท100บาทเข้าบัตรสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ขอแจ้งสรุปในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งกำหนดการก็คืองวดแรกตกเบิก5เดือน23เมษายนนี้และในเดือนพฤษภาเป็นต้นไปทุกวันที่15ไปเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยาแล้วก็ หลังจากเดือนกันยาไปก็ยังไม่มีนะครับก็ดูเป็นปีงบประมาณไปเพราะว่าราชการนั้นนับเดือนกันยาเป็นสิ้นปีงบประมาณแล้วเดือนตุลาเป็นอีกต้นปีงบประมาณหนึ่งฉะนั้นก็จ่ายถึงแค่เดือนกันยาเดือนละ50บาท100บาทนะครับก็ขอแจ้งสำหรับ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวนะครับของการกลับมาจ่ายเงินสงเคราะห์สูงอายุเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือ ที่ผมอยากจะแจ้งก็คือเรามีเงินเพิ่มกำลังซื้อที่ผมแจ้งแล้วว่าเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนเมษาบวก200เป็นเดือนสุดท้ายซึ่งกลุ่มนี้ นะครับยังมีเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกส่วนหนึ่งที่เข้าบัตรประชาชน สำหรับใครครับสำหรับคนที่ปีที่แล้วปี64สมัยมีโครงการเราชนะมีคนกลุ่มหนึ่งครับไม่มีสมาร์ทโฟนเรียกว่าเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนั้น เมื่อปีที่แล้วปี64เคยได้รับเงินเยียวยาเราชนะผ่านบัตรประชาชนหลังจากจบโครงการเราชนะเมื่อกลางปี64หลังจากนั้นเป็นต้นมารัฐบาลก็ถือโอกาสเอาฐานข้อมูลกลุ่มนี้มาเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนอยู่เรื่อยๆและรวมทั้งต้นปี65นี้ด้วยคือกุมภามีนาเมษาเข้าบัตรประชาชนเดือนละ200บาทเดือนเมษานี้เป็นเดือนสุดท้ายใครยังไม่ได้ใช้สามารถเอาบัตรประชาชนไปรูดซื้อของได้กับร้านค้าที่รับ บัตรสวัสดิการนะครับคือร้านค้าไหนรับบัตรสวัสดิการก็แปลว่ารับบัตรประชาชนด้วย นะครับเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เข้าบัตรประชาชนนั้น เดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายซึ่งก็เป็นลักษณะที่ต้องใช้ให้หมดภายในเดือนด้วยแปลว่าถ้าใครลืมใช้ในเดือนไหนก็คือเสียสิทธิ์ไปเลยฉะนั้นเดือนเมษาเงินเพิ่มกำลังซื้อทั้งเข้าบัตรสวัสดิการทั้งเข้าบัตรประชาชนเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ ทีนี้ เดือนเมษายังเป็นการสิ้นสุดของโครงการคนละครึ่งด้วยคนละครึ่งเฟส 4สามารถใช้ได้ถึงแค่30เมษายนนี้พฤษภาไม่มีคนละครึ่งแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่ท่านยังมีเวลาถึงแค่30เมษาใครที่หมดไปนานแล้วก็ปล่อยไปรัฐบาลไม่ได้เติมเงินพิเศษให้กับใครนะครับ10กว่าล้านคน รอคนละครึ่งเฟส 5หรือรอการเติมเงินเพิ่มเติมสำหรับคนละครึ่งเฟส 4ก็รอต่อไปเพราะไม่มีการสนองความต้องการในส่วนนี้นะครับฉะนั้นคนละครึ่งเฟส 4ใครเหลือเท่าไหร่ก็ใช้ได้ถึง30เมษาทีนี้ความเคลื่อนไหวว่าจะมีโครงการคนละครึ่งเฟส 5หรือไม่นั้นสื่อนำเสนอทุกวันแต่เป็นลักษณะของการหยิบยกเอาคำพูด ของท่านนายกเมื่อ วันที่มีการประชุมครม.นะครับท่านนายกแถลงหลังการประชุมครม.ว่า ก็มีการดูอยู่ว่าคนละครึ่งเฟส 5 จะมีหรือไม่ ดูความจำเป็นเหมาะสมดูงบประมาณด้วยเพราะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะแต่ก็ได้ให้แนวทางไปแล้วซึ่งท่านนายกแจ้งกับสื่อว่าให้แนวทางกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วซึ่งคำว่าให้แนวทางนั้นไม่ทราบว่าแปลว่าอะไร อาจจะแปลว่าจะให้ทำก็ได้หรืออาจจะแปลว่าให้ดูอีกทีก็ได้ฉะนั้นแล้ว การที่หลายๆสื่อกำลังจะบอกว่าคนละครึ่งเฟส 5นะครับจะมาแน่ๆหรือมาแล้วหรืออะไรก็ตามยังไม่เป็นความจริงทั้งนั้นแต่ถ้าถามว่าความเป็นไปได้มีไหมมีสูงมาก เพราะเศรษฐกิจยังจำเป็นต้องได้รับการกระตุ้น นะครับเศรษฐกิจยังอาจจะยังไม่ดีขึ้นนะครับยังจำเป็นต้องมีการเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนในโครงการคนละครึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมเคยวิเคราะห์ไว้แล้วแต่ถ้าถามตามข้อเท็จจริงว่าแล้วรัฐบาลมีความเคลื่อนไหวว่าจะมาพิจารณาหรือเริ่มจะทำจริงๆหรือยังสำหรับเฟส 5คือยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆอย่างเป็นทางการเลยฉะนั้นก็ได้เราก็ทำได้แค่รอต่อไปเท่านั้น ประชาชนต้องการภาคเอกชนหลายๆภาคส่วน มีการเรียกร้องเราก็ทราบกันอยู่นะครับ อยู่แค่ว่า รัฐบาลจะตอบสนองหรือไม่อย่างไรเท่านั้นเองซึ่งก็ต้องดูความจำเป็นด้วยนะครับว่างบประมาณก็จำกัดถ้าต้องกู้ก็อาจจะต้องมีประเด็นอีกฉะนั้นแล้วก็คงรอดูต่อไปนะครับนี่คือสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ว่าจะมีหรือไม่มีซึ่งท้ายที่สุดคือยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยนะครับในจนถึงตอนนี้นะครับ ทีนี้ ความเคลื่อนไหวสำคัญนะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับก็คือรอยต่อของมาตรการที่ทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนเมษายนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือโควิดไม่ว่าจะเป็น เงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรสวัสดิการเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนแจ้งแล้วว่าเดือนเมษาเป็นเดือนสุดท้ายใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ให้รีบใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4ถ้าหากว่าไม่มีเฟส 5 ก็ถือว่าสิ้นสุดเฟส 4 ที่เมษานะครับโครงการทัวร์เที่ยวไทยซื้อกรุ๊ปทัวร์ได้รับส่วนลด 40% สิ้นสุดเมษาส่วนเราเที่ยวด้วยกัน สิ้นสุดพฤษภาแต่สิทธิ์เต็มแล้ว2ล้านสิทธิ์ คำว่าสิ้นสุดพฤษภาคือในสมัยที่เริ่มต้นเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 นั้นให้ สิทธิ์มา2ล้านสิทธิ์ ซึ่งใครจองห้องพักคูณจำนวนวันไปก็จะนับออกจาก2ล้านสิทธิ์ไปเรื่อยๆทีนี้ ช่วงหลังสงกรานต์ไม่กี่วันสิทธิ์ก็หมด2ล้านสิทธิ์แล้วก็แปลว่าคนที่จองทั้งหมดอาจจะเริ่มเดินทางเที่ยวในช่วงหลังจากนี้ไปจนถึง30พฤษภานั่นเอง แต่ตอนนี้ใครที่จะจองห้องพักใหม่ไม่มีให้จองแล้วเต็ม2ล้านสิทธิ์แล้วนี่คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วเช่นเดียวกันซึ่งเราเที่ยวด้วยกันก็มาเพื่อช่วยเหลือ เกี่ยวกับโควิดเช่นเดียวกันทีนี้รอยต่อที่ผมกำลังจะพูดก็คือว่าเรากำลังเปลี่ยนถ่ายมาตรการช่วยเหลือโควิดไปสู่10มาตรการลดภาระค่าครองชีพ ก็เคยแจ้งแล้วเหมือนกันว่า 10 มาตรการมาเป็นแพ็กเกจ 10 ข้อแต่ เริ่มไม่พร้อมกันเลย มี 2 ข้อที่เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วเอามาใส่ใน 10 มาตรการทีหลัง ว่ามันรวมอยู่ด้วยนะครับก็คือในเรื่องของ การช่วยเหลือแท็กซี่นะครับให้ได้ส่วนลดค่า NGV นะครับแล้วก็การช่วยเหลือ การ NGV ในภาพรวมอันนั้นเริ่มแต่มีนาแล้ว ส่วนที่เริ่มเมษาก็คือการปรับค่าแก๊สหุงต้มในบัตรสวัสดิการจาก 45 บาทต่อ 3 เดือนเป็น 100 บาทต่อ 3 เดือน อีกข้อหนึ่งก็คือสำหรับ ผู้มีบัตรสวัสดิการและประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยซึ่งต้องแจ้งอาชีพนี้ตั้งแต่วันสมัครบัตรสวัสดิการช่วงปี 6061 ด้วยซ้ำไปว่าประกอบอาชีพหาบเร่แผงลอยซึ่งจะได้เงินพิเศษค่าแก๊สเข้าบัตรสวัสดิการอีกเดือนละ100ซึ่งคนกลุ่มนี้มีแค่ 5,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับก็อยู่ในมาตรการนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เริ่มเมษายนนะครับ และยังมีมาตรการที่เริ่มในเดือนเมษาเช่นการตรึงราคาน้ำมันดีเซลท่านจะเห็นว่าน้ำมันดีเซลยังไม่เกิน30 บาทต่อลิตรนะครับในเดือนเมษานั่นคือความตั้งใจแต่หลังจากเมษาไปจะปล่อยลอยตัวให้เกิน30 บาทต่อลิตรตามความเป็นจริงแต่ทุกครั้งที่จะให้ขึ้นจะขึ้นแค่ครึ่งเดียวจากที่ควรจะขึ้น นี่คือสิ่งที่ เคยแถลงไว้ก่อนหน้านี้แต่วันนี้รัฐบาลก็ดูเหมือนกับว่าอาจจะช่วยมากกว่านั้นนะครับอาจจะพยุงต่อไม่ให้เกิน30อันนั้นยังไม่ทราบแต่ว่าเริ่มมีการกลับมามองว่า อาจจะช่วยได้มากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวดูความเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งในเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลนะครับส่วน ราคา ก๊าซหุงต้ม ก็มีการเอากองทุนน้ำมันไปดูแลในภาพรวมนะครับ ให้ไม่ขึ้นราคานะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับที่อยู่ใน10มาตรการแต่ยังไม่เริ่มก็คือว่าการ จะช่วยเหลือวินมอเตอร์ไซค์นะครับเดือนละ250 บาทนะครับแล้วก็มีการปรับรายละเอียดด้วยนะครับซึ่งการช่วยเหลือวินมอเตอร์ไซค์ให้เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ เดือนละ250 บาทนั้นนะครับเริ่มเดือนพฤษภายังไม่เริ่มนะครับฉะนั้นเดือนพฤษภาจะเป็น10มาตรการลดภาระค่าครองชีพในส่วนของ บางมาตรการที่เริ่มพฤษภาคือเรื่องของวินมอเตอร์ไซค์ ซึ่งวิธีการช่วยค่าน้ำมันคือวินมอเตอร์ไซค์ต้องใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ยังไม่ทราบ ยังไม่ได้ประกาศว่าเป็นแอปอะไร เติมเงินเข้าไปแล้วเอาแอปพลิเคชันไปสแกนกับปั๊มน้ำมันทุกครั้งที่สแกนจ่ายจะคล้ายๆคนละครึ่งคือจ่ายค่าน้ำมันครึ่งหนึ่ง ภาครัฐออกให้ครึ่งหนึ่งแต่ภาครัฐจะออกให้ครึ่งหนึ่งวันละไม่เกิน50 บาท และตลอดเดือนไม่เกิน250 บาทสะสมคล้ายๆโครงการคนละครึ่งเลยนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าใช้แอปอะไร นะครับแล้วก็กำลังอาจจะมีการรับสมัครปั๊มน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับแต่จะเริ่มเดือนพฤษภาคม นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ3เดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎานะครับสำหรับวินมอเตอร์ไซค์แต่ต้องเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ลงทะเบียนกับการกรมการขนส่งทางบกด้วยซึ่งก็ไม่ทราบว่าหมายถึงการลงทะเบียนอะไรซึ่งเดี๋ยวต้องมา ดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือมาตรการลดภาระค่าครองชีพวินมอเตอร์ไซค์ ที่เริ่มเดือนหน้าเดือนพฤษภานะครับอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ลดค่า FT สำหรับ ครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วย อันนี้เริ่มพฤษภาและนับไป4เดือนคือพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับสำหรับ ครัวเรือนแล้วก็กิจการขนาดเล็กนะครับอันนี้เริ่มเดือนพฤษภายังมีอีก2มาตรการคือการลดเงินสมทบประกันสังคมมาตรา33จาก 5% เหลือ 1.5% จาก 5% เหลือ 1% นะครับขออภัย อันนี้ก็เริ่มเดือนพฤษภาเช่นเดียวกันม39จาก 9% เหลือ 1.9% ก็เริ่มเดือนพฤษภาเช่นเดียวกันยังไม่ได้เริ่มเดือนนี้ม40จริงๆลดตั้งแต่กุมภาแล้วมติครม.ออกแล้วแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ลดเพราะกฎกระทรวงยังไม่ออก ฉะนั้นแล้วตั้งแต่กุมภาเป็นต้นมาจ่ายปกติเลยครับเท่ากับว่ายังไม่ได้มีการลดแต่ถ้าหากกฎกระทรวงประกาศเมื่อไหร่จะมีผลย้อนหลังถึงเดือนกุมภา แปลว่าที่ท่านจ่ายไปทั้งหมดท่านจ่ายเกินมีส่วนเกินท่านต้องรับเงินคืนเองด้วยการเข้าเว็บไซต์ประกันสังคมโหลดแบบฟอร์มออกมาปริ้นออกมาบ้านใครไม่มีเครื่องปริ้นก็ไม่ทราบนะครับก็ต้องปริ้นนะครับแล้วก็ กรอกรายละเอียดแนบใบเสร็จแนบบัญชีธนาคารนะครับได้แค่4บัญชีด้วยคือกรุงไทยธกส.ออมสินกรุงศรี ส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศเพื่อที่จะยื่นล่วงหน้าสำหรับรับเงินส่วนต่างคืนซึ่งตอนนี้ยังไม่เกิดส่วนต่างนะครับกฎกระทรวงยังไม่ประกาศแต่ยื่นไว้ก่อนได้เลย นะครับกฎกระทรวงประกาศเมื่อไหร่เกิดส่วนต่างเท่ากับว่าท่านยื่นรับเงินส่วนเกินคืนแล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีท่านที่ท่านแจ้งไปนะครับแต่ตอนนี้ กฎกระทรวงยังไม่ประกาศก็จ่ายอัตราปกติไปก่อนใครสะดวกไปขอเงินคืนล่วงหน้าก็ดำเนินการส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ นี่คือ รายละเอียดของมาตรการที่เป็นรอยต่อคือจะหมดยุคของการเยียวยาโควิดอาจจะเหลือว่าคนละครึ่งเฟส 5 นั้นอาจจะมาซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือด้านโควิดอยู่แต่นอกจากนั้นถือว่าสิ้นสุดลงทั้งหมด จะกลายไปเป็น10มาตรการลดภาระค่าครองชีพซึ่งเป็นการช่วยเหลือจากผลพวงของสงครามยูเครนรัสเซีย ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายมาตรการฉะนั้น ในช่วงหลังจากนี้ไปมาตรการที่อาจจะยังกลับมาอีกก็มีแค่คนละครึ่งเฟส 5แล้วก็โครงการเราเที่ยวด้วยกันไม่แน่ว่าอาจจะมีอีกช่วงปลายปีเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ยังไม่กลับมาก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องให้ นักท่องเที่ยวชาวไทยกลับมาช่วยกันท่องเที่ยวนะครับกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หลายท่านนะครับพูดถึงว่าทำไมต้องมีการส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวในโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับทั้งที่ อาจจะคิดว่าภาคการท่องเที่ยวนั้นไม่ได้ ทำไมต้องช่วยทำไมไม่ช่วยรากหญ้านะครับก็ต้องขอแจ้งว่า sector หรือธุรกิจการท่องเที่ยวนั้นมีการจ้างงานจำนวนมหาศาล คนตกงานกันเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวมันตายลงไป ฉะนั้นการที่การท่องเที่ยวกลับมานะครับให้เงินคนไทยช่วยออกเงินให้คนไทยไปเที่ยวนั้น ก็เป็นการให้การจ้างงานนั้นกลับคืนมานั่นเอง เพราะว่าก็ลูกหลานชาวนา ลูกหลานเราคนบ้านนอกทั้งนั้นที่ไปอยู่ในเมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวที่ไปทำมาหากิน ก็จะได้กลับมาประกอบอาชีพมีงานทำอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนี่คือความหมายคือการช่วยให้การจ้างงาน ในภาคการท่องเที่ยวซึ่งจ้างงานสูงมาก กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้คนมีงานทำมีรายได้อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนี่คือความหมายว่าทำไม ถึงต้องมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวมาโดยตลอดนับตั้งแต่เกิดโควิด นะครับ และนี่คือ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนะครับในช่วงนี้ซึ่งจะเห็นว่าหลายๆข่าวก็เป็นข่าวเดิมๆแต่ผมก็เกรงว่า ถ้าผมหยุดทำคลิปไปนะครับก็จะมีคลิปข่าวปลอมคลิปข่าวที่สร้างความสับสนกลับเข้ามาอีก ก็จะทำให้หลายๆท่านก็อาจจะได้รับผลกระทบจากการได้รับข่าวสารที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นแล้วถ้าใครรอเฉพาะข่าวใหม่คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ยังไม่ค่อยมีข่าวใหม่เท่าไหร่ความเคลื่อนไหวนั้นก็ยังมีเพียงเท่านี้นะครับทุกอย่างถ้าหากมีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมนะครับผมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ